สวัสดีครับ พบกับรายการ KM Chit Chat Plus รายการที่มาพร้อมกับความรู้แบบยกกำลังสองเช่นเคยครับ
สวัสดีค่ะกิฟนะคะ วันนี้กิฟจะมารับหน้าที่พาเพื่อนๆ ไปพบกับช่วงกูรูเด็ดๆ ที่รับรองทั้งความรู้และความสนุกแบบจัดเต็มกันเลยละค่ะ
อย่างนี้ยอมไม่ได้ซะแล้ว ช่วงแรกช่วง Chit Chat by KM ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับโครงการ RR Variety ซึ่งมีทั้งกิจกรรมถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้ และยังเป็นที่เก็บความรู้แบบไม่ธรรมดาของฝ่ายทบทวนสินทรัพย์เสี่ยงอย่าพลาดนะครับ ว่าแต่กิฟมีอะไรมาฝากพวกเราบ้างครับ
ในช่วงรอบรู้กับกูรูนะคะกิฟจะนำเพื่อนๆ ไปพบกับสิ่งที่ทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนค่ะนั่นคือเรื่องลดหย่อนภาษีนั่นเอง แต่ตอนนี้ไปพบกับช่วงแรกของรายการกับพี่บัมในช่วง Chit Chat by KM กันก่อนเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เลย
ช่วง Chit Chat by KM ในวันนี้ พี่กิติชาติด่านวิชิรกุล จะมาเล่าให้เราฟังว่าโครงการ RR Variety มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ฝ่ายทบทวนสินทรัพย์เสี่ยงนะครับก็มีบทบาทหน้าที่นะครับในการสอบทานคุณภาพลูกหนี้สินเชื่อของธนาคารนะครับ ซึ่งในการทำงานก็จะต้องอาศัยความรู้นะครับ และก็ประสบการณ์ของผู้สอบทานเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้ในการทำงานก็ยังมีข้อมูลที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ที่ต้องอ้างอิงก็น่าจะเยอะมากเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีการจัดการข้อมูลนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการนำ knowledge management มาใช้นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆ ของการนำตัว knowledge management มาใช้เนี่ยก็เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับความรู้นะครับ ซึ่ง ที่มีความสำคัญนะครับในการจำเป็นในการทำงานเนี่ยไม่ให้สูญหายไปนะครับ อยู่กับฝ่ายนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังเปิดโอกาสให้พนักงานท่านอื่นๆนะครับ ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็นำไปอ้างอิงได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งในการทำ knowledge management ของฝ่ายเองเนี่ยเราก็มีหลายรูปแบบนะครับ RR Variety ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราจัดทำซึ่งการทำ RR Variety เนี่ยก็จะทำให้พนักงานเนี่ยครับสามารถเข้าถึงนะครับข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้ก็ยังทำให้เกิดวัฒนธรรมของการเรียนรู้นะครับ แล้วก็แบ่งปันข้อมูล ซึ่งในที่สุดก็จะนำไปสู่ การพัฒนานะครับประสิทธิภาพในการทำงานของฝ่ายให้ยั่งยืนมากขึ้นครับ
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสิทธิพันธ์วันทาหรือพี่กุ้ง ผู้ที่จะมาเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดการทำ KM สไตล์ RR Variety ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีครับ
ทราบมาว่าฝ่ายทบทวนสินทรัพย์เสี่ยงมีการจัดทำ KM แบบเต็มรูปแบบ อยากให้พี่กุ้งช่วยเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ฝ่ายทบทวนสินทรัพย์เสี่ยงมีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านกิจกรรมหลาย ๆ แบบครับ
แล้วมีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้ในรูปแบบไหนบ้างครับ
ก็จะมีผู้ชำนาญ ที่มีความรู้ในแต่ละด้านมาถ่ายทอดผ่านการประชุมฝ่ายประจำเดือน หรือการประชุมกลุ่มย่อยในแต่ละกลุ่มงานนะครับ ซึ่งในเรื่องของการถ่ายทอดนั้นก็จะแบ่งออกเป็นในเรื่องของงานเช่น ระเบียบวิธีปฏิบัติในการสอบทาน กฎเกณฑ์ในการสอบทานต่างๆ หรือเรื่องไลฟ์สไตล์ต่างๆ ประเด็นที่ 2 คือชั้นวางหนังสือของฝ่าย เราจะให้พนักงานนำหนังสือที่อ่านแล้วนำมาแชร์กันไว้บนชั้นหนังสือของฝ่าย เพื่อเป็นการส่งต่อความรู้กันอีกแบบหนึ่งครับ
ทีนี้มาถึงการจัดเก็บความรู้ของ RR นะครับ ซึ่งผมมีความสนใจมากเลยครับ
เรามีการจัดเก็บข้อมูลลงบนเว็บไซต์ของเราเอง มีชื่อว่า RR Variety หรือหลากหลายสไตล์ทศนะครับ เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลทั้งภายในแล้วก็ภายนอก โดยการวางหน้าเว็บเราจัดแบ่งออกเป็น 4 หมวดสำคัญเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าไปใช้งานนะครับ ส่วนแรกนั่นก็คือในส่วนของ การปฏิบัติงานประจำวัน เราจะมีในส่วนของ RR โปรแกรมแล้วก็ RR All Link RR โปรแกรมนะครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พนักงานเนี่ยปฏิบัติงานประจำวันเนี่ยให้สามารถเข้าไปยังโปรแกรมที่ใช้งานทุกระบบได้อย่างรวดเร็วทำให้ประหยัดเวลาในการทำงาน นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังโปรแกรมต่างๆของฝ่าย โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมที่เครื่อง User นะครับ ในส่วนของ RR All Link นั้นนะเป็นลิงก์ที่เข้าในฐานข้อมูลต่างๆของแต่ละกลุ่มงาน โดยจัดแบ่งกลุ่มไว้ให้ง่ายต่อการใช้งาน เช่น RR Database RRBOT Link CAD Knowledge Sharing ครับ ในส่วนที่ 2 RR Activity นะครับ เป็นหน้าเพจที่รวบรวมกิจกรรมต่างๆของพนักงาน การทำ CSR การทำงานทีมเวิร์กต่างๆ ซึ่งจะรวมถึงการทำ K-Culture ต่างๆของพนักงาน ในส่วนที่ 3 เป็นส่วนของข่าวสารทั้งภายในและภายนอก ในส่วนที่ 4 เป็นข้อมูลความรู้ทั่วไปนะครับ เช่น ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ AEC นะครับ ความรู้ในการใช้ Microsoft 2010 หรือ ASEAN Focus เป็นต้น ขอย้ำเลยนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะถูกจัดบนหน้าเว็บให้เป็นหมวดหมู่ให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ ลิงก์ต่างๆ นั้นพนักงานสามารถที่จะเข้าไปอัปเดตข้อมูล แต่ละส่วนได้ด้วยตนเอง ซึ่งจะทำให้ข้อมูลในเว็บของเรามีความทันสมัยอยู่เสมอครับ
แล้วฝ่ายทสมีวิธีการ recognize พนักงานที่เข้าร่วมกิจกรรมแบ่งปันความรู้ยังไงบ้างครับ
เราก็จะมีการส่ง value U ผ่านระบบ Lotus Notes ให้นะครับ ข้อความของพนักงานท่านใดนำขึ้นเว็บไซต์ เราก็จะนำชื่อของพนักงานนั้นมาติดที่เว็บไซต์ เพื่อให้พนักงานนั้นเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ให้ประโยชน์กับฝ่ายด้วยครับ
สุดท้ายอยากให้พี่กุ้งช่วยบอกประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้หน่อยครับ
พนักงานก็จะได้ข้อมูลคลังความรู้ดีๆจากกูรูของเราผ่านทาง RR Variety แล้วก็เว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ที่มีความสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน ซึ่งจะให้ประโยชน์กับพนักงานได้ทุกๆคนครับ
RR Variety เป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่สะดวกต่อการที่จะเข้าไปใช้งาน จะช่วยประหยัดเวลาในการค้นหาได้มากเลยครับ
RR Variety ช่วยให้การสอบทานมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ อีกทั้งยังมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารภายในฝ่าย เช่นการจัดงานปีใหม่ การจัดงานกีฬาสี แล้วก็ยังมีบทความดีๆ ที่ช่วยส่งเสริมการทำงานให้มีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ
การแชร์ข้อมูลด้านการปฏิบัติงานต่างๆ เช่นการใช้งานระบบ Card Link เพื่อมีประโยชน์ในการสอบทานผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตครับ
โอ๊ย นี่ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลขอคืนภาษีอีกแล้วสินะ ถือว่าเป็นช่วงยากลำบากในชีวิตกิฟจริงๆค่ะ พอระหว่างปีกิฟซื้อทั้ง LTF เป็นระยะ ไหนจะมีต่ออายุประกันชีวิต แถมยังบริจาคเงินเข้าการกุศลตลอดทั้งปีอีก เราจะให้กิฟมาทำเรื่องขอคืนภาษีทีเดียวตอนต้นปีเนี่ย โอ้ยกิฟจำไม่หมดหรอกค่ะ ว่าแต่ จะมีใครมาช่วยกิฟจัดการเรื่องนี้ได้บ้างนะ
โอ้โห รายการลดหย่อนภาษีของน้องกิฟนี่เยอะจริงๆเลยนะครับ มา พี่มีเครื่องมือดีๆ มานำเสนอในการลดหย่อนภาษีครับ เครื่องมือตัวนี้คือระบบ Employee Self Service จะมีส่วนให้กรอกข้อมูลค่าลดหย่อนภาษี ที่น้องกิฟสามารถแก้ไขและเพิ่มเติมข้อมูลค่าลดหย่อนภาษีได้ตลอดเวลา คือถ้าเดือนไหนน้องกิฟซื้อ LTF ก็สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลในวันที่ 26 ถึงวันที่ 10 ของเดือนถัดไปนะครับ และหากเพื่อนพนักงานมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ที่ฝ่ายบริหารงานทรัพยากรบุคคล เบอร์โทร 4701672 และ 1638 ครับ
รายการ KM Chit Chat Plus ต้องขอยกนิ้วให้กับคุณกิติชาติด่านวชิรกุล และคุณสิทธิพันธ์วันทา ที่ทำให้พนักงานทั้งฝ่ายสามารถเข้าถึงความรู้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว จนทำให้มีประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้น นอกจากนั้นยังต้องขอขอบคุณคุณณัฐพลอินทรโชติที่มาแนะนำเทคนิคการลดหย่อนภาษีได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆเลยครับ
ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ดีๆ สามารถส่งมายังรายการตามที่อีเมลขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่กับการเปิดใจ แบ่งปัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ความสำเร็จได้ใหม่กับกิฟและพี่บัมในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
We went down to the seaside.